การรวบรวมสินค้าเพื่อการขนส่งทางเรือ การบรรจุหีบห่อสินค้าจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสินค้าเป็นสิ่งสำคัญ การบรรจุภัณฑ์ของสินค้าแต่ละประเภทมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสินค้านั้นๆ การหีบห่อจึงมีความแตกต่างกันไป ทั้งในแง่วัสดุ การออกแบบ และกระบวนการบรรจุหีบห่อ ดังนั้นควรปฏิบัติตามกฎระเบียบการบรรจุพัสดุที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าที่จัดส่งมาถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยและสมบูรณ์ ปัจจัยในการพิจารณาบรรจุภัณฑ์เพื่อโลจิสติกส์การขนส่งและนำเข้า ปัจจัยด้านการสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบการขนส่ง รายละเอียดของสินค้า เช่น วันที่ วันที่บรรจุ อายุการใช้งาน ส่วนผสม ช่องทางการติดต่อ ได้แก่ แจ้งเลขแทร็ก เบอร์โทร จุดนัดรับปลายทาง ระบุให้ชัดเจน วัน เวลา และสถานที่ ทำเครื่องหมายแสดง เช่น อย่าตากฝน ระวังแตก ห้ามทับ ปัจจัยเกี่ยวกับความประหยัดในระบบขนส่งและกระจายสินค้า คำนึงถึงน้ำหนัก น้ำหนักมากน้อยเพียงใด ปริมาณเท่าใด ความเหมาะสมของพาหนะ การเลือกใช้ขนส่งแบบนี้เหมาะกับตัวสินค้าหรือไม่ ค่าใช้จ่ายเท่าไร การเก็บรักษา การเก็บรักษาถูกต้องเหมาะสมกับสินค้าชนิดนั้นๆหรือไม่ ปัจจัยเกี่ยวกับลักษณะความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับสินค้า ควรทราบเกี่ยวกับธรรมชาติของสินค้า คุณสมบัติทางกายภาพ ของแข็ง ของเหลว ก๊าซ ภาชนะที่ใช้บรรจุ ควรทราบรายละเอียดระบบการขนส่งที่ใช้ วิธีการขนส่ง รูปแบบการขนส่งที่ใช้ เช่น การสั่นสะเทือน คุณลักษณะหรือธรรมชาติของสินค้า แตกหักง่าย บูดเน่าง่าย สินค้าถูกทำให้เสียหายอย่างไร ผักสดจะเสียหายเมื่ออากาศร้อน ความเสียหายจากสภาพแวดล้อม ความชื้น ไอน้ำ แสงแดด สิ่งมีชีวิต สิ่งปนเปื้อน ปัจจัยด้านการผลิต ได้แก่ การบรรจุ การปิดภาชนะบรรจุมีวิธีปิดอย่างไร รูปร่าง ภาชนะที่ใช้บรรจุสินค้ามีความเหมาะสมด้านขนาดและรูปทรงกับระบบการบรรจุภัณฑ์หรือไม่ หน่วยสินค้า การจัดสินค้าเป็นหน่วยเดียวทำได้หรือไม่ อย่างไร การลำเลียง การลำเลียงหรือการเคลื่อนย้ายระหว่างบรรจุซึ่งภาชนะบรรจุมีขนาดที่เหมาะสมกับอุปกรณ์ลำเลียงหรือเคลื่อนย้ายหรือไม่ ความแข็งแรง การเสริมความแข็งแรงของภาชนะในระหว่างการผลิตมีความแข็งแรงหรือไม่ ปัจจัยด้านความสะดวกของผู้บริโภค ภาชนะบรรจุจำเป็นต้องปิดเปิดบ่อยหรือไม่ เมื่อสินค้าถึงที่แล้ว ภาชนะบรรจุกลับมาใช้งานใหม่ได้หรือไม่ ภาชนะบรรจุจำเป็นต้องมีรูเจาะ หรือหูหิ้วพกพาไปได้สะดวกหรือไม่ สามารถเปลี่ยนรูปแบบของภาชนะบรรจุเพื่อการแสดงสินค้าได้หรือไม่ เมื่อใช้งานแล้วจะมีปัญหาตอนทิ้งหรือไม่ มีประโยชน์หลังการใช้หรือไม่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นในการกระจายสินค้า ความเสียหายจากการขนถ่ายลำเลียง การขนถ่ายลำเลียงหรือการโยกย้าย เป็นการเคลื่อนย้ายสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ในระยะที่ไม่ไกลมาก ความเสียหายจากการขนถ่ายลำเลียง มักเป็นความเสียหายในกลโดยที่เกิดมากที่สุด คือการตก การกระแทก ปัจจัยที่มีผลต่อความเสียหายจากการขนส่ง 1. น้ำหนักของสินค้า 2. ขนาดและรูปทรงของสินค้า 3. ลักษณะของการลำเลียงขนถ่าย 4. ลักษณะของสินค้า 5. จำนวนครั้งของการขนถ่าย ความเสียหายจากการขนส่ง การขนส่งโดยเรือ การขนย้ายลำเลียงสินค้าหลายจุด มักจะมีการสั่นสะเทือนที่มีความถี่ต่างจากการทำงานของเครื่องยนต์ นอกจากนี้การโคลงของเรือจะทำให้เกิดการกระแทกและแรงกดขึ้นได้ โดยเฉพาะกับสินค้าที่อยู่ชั้นล่าง พบว่าเกิดความเสียหายได้หลายลักษณะ ทั้งทางกล ทั้งจากสภาพดินฟ้าอากาศ ความเสียหายจากสิ่งมีชีวิต เพราะเป็นการขนส่งระยะไกล ต้องใช้การลำเลียงขนถ่ายหลายทอด จึงเกิดความเสียหายแก่สินค้าขึ้นได้มาก ความเสียหายจากสภาพอากาศ ความเสียหายจากสภาพอากาศนั้นมีความสัมพันธ์โดยตรงกับสินค้า เช่น จากน้ำฝน ไอน้ำทะเล การกลั่นตัวของไอน้ำที่ชื้นจัดในเรือ ความชื้นสัมผัสในอากาศ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เครื่องหนังจะแห้งแข็งหากอากาศแห้ง ขนมปังจะกรอบนิ่มอ่อนตัวเมื่ออากาศชื้น การเปลี่ยนแปลงทางเคมีฟิสิกส์ เกลือป่นและน้ำตาลจับเกาะติดกันเป็นก้อน การเกิดหยดน้ำเกาะที่สินค้าเนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิและความชื้นของอากาศที่จุดเริ่มต้นและจุดปลายทาง การเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเกิดสนิมเหล็ก การกัดกร่อนของโลหะ ด้านจุลวิทยาเช่น การเกิดเชื้อรา ความเสียหายจากสิ่งมีชีวิต ความเสียหายจากสิ่งมีชีวิต เกิดจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสภาพแวดล้อม ได้แก่ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เช่น เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา แมลงชนิดต่างๆ และหนู ตลอดจนการกระทำของมนุษย์ทำให้สินค้าเสียหาย เช่น อาหารเสียเพราะมีราขึ้น สินค้าถูกหนูหรือแมลงกัดแทะทำลาย สินค้าถูกลักขโมย หีบห่อถูกแกะหรือเปิดทำลาย ปัจจัยพิจารณาการบรรจุภัณฑ์เพื่อการส่งออก มี 5 ข้อดังนี้ 1. ลักษณะธรรมชาติของผลิตภัณฑ์ 2. สภาพตลาดในต่างประเทศ 3. ลักษณะวิธีการ เส้นทาง และระยะเวลาในการขนส่ง 4. กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องในตลาดต่างประเทศ 5. ต้นทุนและการประเมินค่าใช้จ่ายของการบรรจุภัณฑ์ การรวบรวมสินค้าสำหรับส่งสินค้าทางเรือ ในการส่งสินค้าทางเรือจะต้องหีบห่อสินค้าอย่างรัดกุมเพื่อป้องกันความเสียหายของสินค้าในระหว่างการเคลื่อนย้ายสินค้า หรือในระหว่างการขนสินค้า สำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่จะต้องเลือกใช้วัสดุหีบห่อที่มีความเหมาะสมและปลอดภัยกับสินค้าที่สุด ปัญหาน้ำรั่วซึมสำหรับการขนส่งสินค้าแบบไม่เต็มตู้ หรือ LCL การขนส่งแบบ LCL เนื่องจากสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์มีความหลากหลาย อาจมีการวางทับซ้อนกันโดยปกติ ขั้นตอนการบรรจุสินค้าจะต้องอยู่นอกโกดังสินค้า ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้คือการบรรจุภัณฑ์ภายใน หรือผลิตภัณฑ์อาจชื้นหรือเปียก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ปัญหาที่สามารถพบได้เกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ ความชื้นจากการควบแน่นของไอน้ำ เป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างการขนส่งสินค้า สามารถเกิดจากความชื้นในแหล่งต่างๆ ได้ การบรรจุหีบห่อเครื่องจักรสำหรับการขนส่งสินค้าทางเรือ ในการขนส่งเครื่องจักรจะต้องเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงสูง เพื่อป้องกันความเสียหาย วัสดุที่นำมาใช้จะเป็นประเภทสุญญากาศ เป็นการบรรจุที่มีการดูดอากาศในบรรจุภัณฑ์ออกไป ทำให้ภายในมีภาวะเป็นสุญญากาศ เพื่อป้องกันความชื้นเข้าสู่เครื่องจักร ดังนั้น จึงต้องเลือกใช้วัสดุที่มีความป้องกันการสนิม เชื้อรา เพื่อป้องกันความเสียหายของสินค้า ปัจจัยการวัดประสิทธิภาพผู้ให้บริการโลจิสติกส์ 1. รูปลักษณะทางกายภาพ หมายถึง สิ่งที่ปรากฏให้เห็นหรือสิ่งที่จับต้องได้ 2. ความน่าเชื่อถือ ถูกต้อง แม่นยำ และน่าเชื่อถือ 3. การตอบสนองต่อลูกค้า หมายถึงความเต็มใจที่จะช่วยเหลือและให้บริการผู้ใช้หรือลูกค้าอย่างทันท่วงที 4. การสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า หมายถึง ความรู้และมนุษยสัมพันธ์ในการแสดงออกของผู้ให้บริการ 5. การดูแลเอาใจใส่ การดูแลเอาใจใส่และความสนใจที่ผู้ให้บริการมีต่อผู้ใช้บริการ